โชว์หวานให้โลกรู้ส่องชีวิตดีๆที่ลงตัวของคู่รักหมื่นล้านลุ้นลูกคนที่สอง เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับริต้าศรีริต้าเจนเซ่นและกรณรงค์เดชหลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาจนมีลูกชายอย่างน้องกวินอัศวินมาเป็นโซ่ทองคล้องใจและเติมเต็มความสุขให้ครอบครัวสมบูรณ์ อย่างล่าสุดทั้งครอบครัวก็ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ทะเล งานนี้บอกเลยว่าทั้งกรริต้านั้นโชว์ความหวานออกมาให้ได้เห็นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีลูกแล้วแต่ในความคลั่งรักก็ไม่ลดน้อยลงเลยขยันเติมความหวานกันอยู่เรื่อยๆอย่างโพสต์นี้กรเป็นคนโพสต์ภาพคู่กับริต้าลงอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากนั้นมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิคอนหัวใจกันมากมายเลยค่ะทำเอาบรรดาแฟนๆก็ลุ้นลูกคนที่สองอย่างใจจดใจจ่อ